ไปมาแล้วจ้า ครั้งหนึ่งในชีวิต มีความสวยงดงามอลังการตั้งแต่หน้าประตูเลย แต่ถ้าใครจะไปต้องดูคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้เตรียมพกบัตรประชาชนไปด้วยนะ ก่อนเข้าไปในงานก็จะมีการลงทะเบียนง่ายๆ โดยให้เราเดินเข้าไปและถือบัตรประชาชนแล้วก็ยื่นหน้าให้กล้องสแกนเลย แล้วเราก็เดินเข้าไปเขาก็จะแจกการ์ดที่เป็นรูปพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ดอกบัวค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนใดๆไปเลย ในงานก็จะมีน้ำดื่มแจกให้ทานตลอด แล้วก็ยังมีห้องน้ำให้เข้าได้สะดวกสบาย และที่สำคัญที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายมาก เดี๋ยวจะมีให้ดูท้ายคลิปจ้า ไปจ้า ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลย ดูสิ สวยตั้งแต่ด้านหน้าประตูเลย ใหญ่แล้วก็อลังการมากๆ สวยงามมาก พอผ่านประตูเข้ามา มันเหมือนกับหลุดเข้ามาอีกในมิติหนึ่งเลย หลุดเข้ามาจากท้องถนนที่มีรถวิ่งไปมาเยอะแยะวุ่นวาย ผู้คนมากมาย ความรู้สึกเราตอนนี้เหมือนอยู่ในดินแดนของพระพุทธเจ้ายังไงอย่างนั้นเลย เรามาบรรยากาศยามเย็น ท้องฟ้าสวยงามมาก อากาศไม่ร้อนเลยร่มรื่นสบายๆครั้งหนึ่งมากราบไหว้พระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งเขามีความเชื่อว่าเป็นฟันของพระพุทธเจ้า โดยมาจากวัดหลิงกวง ศูนย์กลางแห่งศรัทธาในกรุงปักกิ่งของประเทศจีน โดยได้นำมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ แล้วในงานก็ยังมีการจัดไฟสวยงามแบบนี้ ไปค่ะ หลังจากที่เราสักการะพระเขี้ยวแก้วเสร็จแล้ว ไปเก็บภาพสวยๆบริเวณในงานกันเลย ถ้าใครสายคอนเทนต์หรือว่าสายถ่ายภาพก็สามารถเข้าไปเก็บภาพสวยๆแบบนี้กันให้ฉ่ำไปเลย เพราะเขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มไปจ้า แล้วเราไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันต่อเลย ถ้าใครยังไม่มาแนะนำให้รีบมานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มากราบพระเขี้ยวแก้ว และมาชมบรรยากาศที่งดงามแบบนี้บ๊ายบาย ขอไปเดินเที่ยวแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศในงานก่อนนะ